อายุ 22 6 ปีในสนามแข่งที่รวมมอไซค์ที่เร็วและแรง พี่คนนี้แคนคว้าแชมป์ไปแล้วถึง 17 ครั้ง เรายังอยู่กับเขาครับกับ Exclusive Interview เพชรเม็ดงามแห่งทีม Yamaha Maverick Vinales เราทุกคนล้วนมีเพลงที่ชอบฟังเพื่อบิ้วตัวเองก่อนเกมสำคัญ อย่างผมแล้วก็นักกีฬาไทยหลายๆ คนนี่ชอบเพลงนี้ครับ ความเชื่อของ Body Slam
ตลอดชีวิต ฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
และบินยาเลสล่ะ ก่อนบิด ฟังไร Your teammate, I like to see him always go down, and <laughs> a lot of racer, they put the headphone and listen to the music. What is your most favorite song that you listen to before the race?
Mine is Till I Collapse from Eminem.
ความหมายของเพลงนี่ประมาณบางครั้งคุณเหนื่อยและอ่อนแรงจนอยากยอมแพ้ เฮ้ย ปลุกวิญญาณนักสู้ในตัวคุณดิ กระตุ้นตัวคุณดิ มีก๊อกสองก๊อกสามหน่อยดิ สู้ดิ ตราบใดยืนได้และยังไม่ล้ม สู้จนกว่าโลกจะสลาย สู้จนกว่าไฟจะดับ ขับจนกว่ารถมันจะไหม้ ตราบใดตัวเรายังไม่ล้ม ยังไม่ร่วง ยังไม่ตาย พลังจากทั้งนอกทั้งใน จัดไปใช้ซะ
Till I collapse, I'm spilling these raps long as you feel them. To the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. 'Cause when I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip hop, and I'm just not Eminem.
Comes off till the lights go out, till my leg give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. Am I high? I'ma rip this till my bone holla, till the roof comes off, till the lights go out, till my leg give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. Am I high? I'ma rip this shit till my bone holla.
เอาทุกคนฟังแล้วสู้ครับ แต่การแข่งขันแบบนี้บางคนบอกโอ้โหมันไม่ค่อยน่าสู้เท่าไหร่นะ มันเสี่ยงนะ ถามจริง กลัวตายไหมพรุ่งนี้ต่อ